เมื่อวานนี้นะคะกรณีของ
ค่ะ
SLC นะคะก็คือบริษัท Solution Corner หนึ่งเก้าเก้าแปดจำกัดเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็ได้เข้าไปซื้อหุ้นในบริษัท
ค่ะ
Nation Multimedia Group นะคะหรือว่า NMG จำนวน สิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็เป็นประเด็นกันว่าสามารถที่จะทำได้หรือเปล่าขัดหลักเกณฑ์ไหมนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม
SLC ก็เป็นผู้ถือหุ้นใน Spring News นะคะส่วน
ใช่ค่ะ
Nation Multimedia Group ก็เป็นบริษัทแม่นะคะที่มีบริษัทลูกอีกก็เป็น เอ็น บี ซี นะคะ Nation Broadcasting แล้วก็ยังมี เอ็น เอ็น วี นะคะซึ่งเป็นผู้รับใบอนุญาตช่องทีวีดิจิตอลช่อง Nation ที
ค่ะ ค่ะ
วี ด้วยนะคะก็เมื่อวานนี้มติของกสทที่ออกมาเนี่ยสรุปออกมาก็คือว่าสามเสียงนะคะเห็นว่าไม่ต้องแก้ไขสัดส่วนการถือหุ้นของ
อือฮึ
SLC
ค่ะ
ใน Nation นะคะที่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่าขณะเดียวกันก็มีอีกสองเสียงนะคะที่เห็นว่าควรจะต้องมีการแก้ไขนะคะนั่นก็คือทางด้านของคุณสุพิญญากลางนรงค์แล้วก็คุณธวัชชัยจิตภาสนันท์นะคะทั้งสองท่านเป็นเสียงข้างน้อยบอกว่าขัดกับประกาศหลักเกณฑ์การประมูลต้องมีการแก้ไขสัดส่วนการถือหุ้นเนี่ยไม่ให้เกิน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน เก้าสิบ วันแต่เมื่อมติเสียงส่วนใหญ่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะทั้งสองฝั่งก็มีปฏิกิริยาออกมาทางฝั่งของเนชั่นบอกว่าจะมีการฟ้องร้องนะคะต่อศาลปกครองเร็วๆนี้กับคณะกรรมการกสทสามท่านนะคะแล้วก็ทางฝั่งของ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
SLC ก็บอกว่าจะมีการฟ้องร้องทางเนชั่นด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็จะมีการเรียกค่าเสียหายกว่า สองพัน
ค่ะ
กว่าล้านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เราพูดคุยประเด็นนี้แนวทางในการที่จะสู้คดีกันเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปนะคะสายแรกที่เราจะคุยกันค่ะคุณอดิศักดิ์ลิมปะรุ่งพัฒนกิจนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะคุณอดิศักดิ์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะคุณอดิศักดิ์คะนอกจากกฎหมายการใช้กฎหมายเข้ามาดำเนินการกับคณะกรรมการกสททั้งสามท่านแล้วเนี่ยนะคะตอนนี้เนชั่นจะมีการเดินเกมในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
คือเรื่องเรื่องของกฎหมายก็ยังไม่มีข้อยุตินะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยดูเหมือนว่ามติค่อนข้างจะสับสน
ค่ะ
ของกสทที่ออกมา
ค่ะ
มีมมีมติกับไม่มีมตินะครับ
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ผมยังสงสัยอยู่ว่า มีการเล่นเกมอะไรเพื่อไม่ให้คำสั่งทางปกครองเนี่ยมีผลบังคับใช้
อืม ค่ะ
เพราะว่ากรรมการ สองท่าน คือ พันเอกดรนทีสุกลรัตน์กับพันตำรวจเอกทวีศักดิ์งามสง่า
ค่ะ
อือฮึ
ที่ไม่เห็นด้วยกับ
อ่า
ความเห็นของคณะอนุกรรมการที่ปรึกษากสทช
ค่ะ
ที่บอกว่า เกณฑ์ของการประมูลต้องใช้อย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
ทั้งสองท่าน
ค่ะ
ดูเหมือนจะงดออกเสียงแต่ว่างดออกเสียงโดยทางปฏิบัติเนี่ยก็เท่ากับว่า
ใช่ค่ะ
ไม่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 ไปบังคับ SLC
ค่ะ
นะฮะซึ่งซึ่งซึ่งจริงๆก็มีผลเหมือนกับทาง
อืมค่ะ
พลโทพีรพงศ์ที่
ธีรพงศ์
อือฮึ
ให้ความเห็นออกมา
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้ก็จะขอขอเวลาในการศึกษาข้อกฎหมายอีกนิดหนึ่งนะครับ
อ่า ค่ะเพราะฉะนั้นการฟ้องร้องกับคณะกรรมการกสททั้งสามท่านก็ยังไม่เกิดขึ้นใช่ไหมคะคุณอดิศักดิ์คะ
ก็ก็คงต้องใช้เวลาฮะเพราะว่าเราคงต้องรอคำสั่ง หรือมติเป็นทางการที่ได้รับแจ้งมาด้วยครับ
อืมค่ะแนวทางหลังจากนี้ค่ะนอกเหนือจากเรื่องของดูในข้อกฎหมายให้ละเอียดก่อนแล้วก็อาจจะมีการฟ้องร้องกรรมการกสททั้งสามท่านมีแนวทางอื่นยังไงอีกบ้างคะคุณอดิศักดิ์คะเกี่ยวกับเรื่องนี้อะค่ะ
คือเราคงต้องร้องกับทางสังคมเลยนะครับว่าถ้าหากว่าสังคม
ค่ะ
ไม่ได้เห็น สิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นอยู่ในกสทเนี่ย ก็น่าเป็นห่วงว่าอนาคตของทีวีดิจิทัลทั้งระบบเนี่ย คงสับสนวุ่นวายมาก
อืม
จะมีการเข้าซื้อกิจการจากทุนใหญ่ ช่องเล็กๆที่มีความอ่อนแอทางการเงินก็มีความเสี่ยงมากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วงการทีวีดิจิทัลหรือโทรทัศน์ของบ้านเราเนี่ย จะกลับไปสู่ยุคของการผูกขาดเหมือนเดิมคือมีกลุ่มที่น้อยลงนะครับและแต่ละกลุ่มเนี่ยก็มีจำนวนช่องที่ถืออยู่มากขึ้น
อืม ค่ะ
อันนี้น่าเป็นห่วงว่าสังคมโดยรวมเนี่ยจะเสียประโยชน์อย่างมาก
ค่ะ
เพราะขาดความหลากหลายของการแข่งขันความขาดความหลากหลายของช่องทางที่ผู้บริโภคจะเลือกรับชม
อืม
เนื้อหาต่างๆได้
อืมค่ะในระหว่างนี้ที่เรื่องยังไม่จบเนี่ยนะคะอย่างทางด้านเนชั่นก็อาจจะมีการเดินหน้าทางกฎหมายต่อไปเนี่ย SLC เขาสามารถซื้อหุ้นเพิ่มได้ไหมคะคุณอดิศักดิ์คะ
อันนี้อันนี้ก็แล้วแต่เขานะครับเพราะว่า
ค่ะ
ที่ผ่านมาเขาไม่ได้เฉพาะ SLC นะครับ
ค่ะ
เท่าที่เราตรวจสอบข้อมูลเนี่ย
ค่ะ
อ่า
มีกลุ่มบุคคล
กลุ่มอื่นด้วยค่ะ
ที่มีความเกี่ยวโยงเพราะว่าข้อมูลที่เราแจ้งไปที่กลตไอ้ที่กสทนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เฉพาะ SLC บริษัทเดียวที่เข้ามาถึงหุ้น สิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เราพูดถึงผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันหรือเกี่ยวโยงกัน อีก เยอะครับเป็นสิบสิบคนนะครับแต่รายใหญ่เลยเนี่ยก็คือบริษัท
อืม ค่ะ
Polaris
ค่ะ
Capital หรือบริษัทวัฒนะ Capital
ค่ะ
ค่ะ
ที่ถือหุ้น NMG อยู่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
บริษัทนี้เกี่ยวโยงกับ SLC โดยตรงครับ
ค่ะ
เพราะว่านายอภิวุฒิทองคำประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท
อืม
Polaris เป็นรองประธานของ SLC
ค่ะ
ที่เป็นกรรมการที่มีผู้มีอำนาจลงนามแทนบริษัทด้วย
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งถ้าช่วงก่อนการประมูลแบบนี้เนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับเพราะว่าเป็นผู้มีผลประโยชน์ร่วมกันอย่างชัดเจน
อื ม ค่ะ
แล้วก็เข้ามาถือหุ้นอยู่ใน NMG เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกับ SLC แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
ก็ร่วม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
แล้วยังมีผู้ถือหุ้นรายบุคคลอีก
ค่ะ
ยี่สิบสามสิบ คนที่เราตรวจสอบพบว่ามีความเกี่ยวโยงกัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็ทราบว่าทางกลต.ก็กำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ เพราะว่าเรามีการร้องเรียนไปที่กลต.ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้มีพฤติกรรม บางอย่างที่ค่อนข้างผิดปกติ
ค่ะ
ในการเข้ามาซื้อหุ้นของ NMG และมีเจตนาที่จะครอบงำกิจการ
อืม
ผิดกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
มีหลายเรื่องที่เราพิจารณาแล้วแล้วก็
อืม
เห็นว่า คงต้องขอความเป็นธรรม
ค่ะ
จาก หน่วยงานต่างๆที่ดูแลกำกับทั้งเรื่องของ
อืม
ทีวีทั้งเรื่องของหุ้นการซื้อขายหุ้นนะครับ
ค่ะ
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 แล้วจากนี้ไปค่ะเรื่องนี้เนี่ยเราจะมีการดำเนินการกับกลุ่มบุคคลเหล่านี้ยังไงนะคะแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูกระบวนการเรื่องของการที่มีก่อนหน้านี้มีคนปล่อยข่าวเท็จบ้างนะคะในเรื่องของในโซเชียลมีเดียเนี่ยคุณอดิศักดิ์คะในเรื่องทั้งหมดเนี่ยตอนนี้เรามีการเตรียมการรับมือและจะดำเนินการยังไงต่อคะ
คือเราก็คงจัดบ้านของเราเองนะครับในเรื่องของหุ้นต่างๆแล้วก็พยายามที่จะ
ค่ะ
ซื้อมาเพิ่มเติมเพื่อว่า
ค่ะ
ให้สัดส่วนของหุ้นของเรา สามารถสู้กับทาง SLC และพวกได้
ค่ะ
แต่ว่า เงินของเราเนี่ยก็คง มีไม่เท่ากับเงินของ SLC และพวกนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเท่าที่ตรวจสอบดูแล้วเนี่ย ยังมีข้อสงสัยมากว่าเงินของกลุ่มนี้เนี่ย
อืม
มาจากไหน
ค่ะ
ซึ่ง ผมก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของ ทางเนชั่นที่จะตรวจสอบว่า
ค่ะ
ค่ะ
เงินของของ SLC และพวกเนี่ย
อืม
มาจากไหน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นที่สงสัยมากว่าเจตนาที่บอกทีแรกบอกว่าเป็นการเข้ามาลงทุนโดยที่จะไม่ยุ่งเข้ามายุ่งเกี่ยวกับการบริหาร
อืม ค่ะ
แต่เท่าที่มีความเคลื่อนไหวมาโดยตลอด
อืม
สองสาม
อืม
เดือน
ค่ะ
ค่ะ
ได้มีการไปทาบทามบุคคลที่มีชื่อเสียงในแวดวง
อืม
ต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพื่อมานั่งเป็นกรรมการของ NMG
ค่ะ
และบุคคลเหล่านั้นเนี่ย
อืม
ก็ได้พอได้รับทราบเรื่องราว ความ น่าสงสัยเหล่านี้
ค่ะ
ก็ถอนตัวนะครับหรือปฏิเสธไป
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเป็น สิ่งที่เราเคลือบแคลงอยู่ก็
ค่ะ
เลยค่อนข้างผิดหวังกับมติของกสท.ที่
อืม
เห็นว่าทาง SLC เข้ามาถือหุ้น เกิน สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ของ เอ็น เอ็ม
ค่ะ
จี เนี่ยไม่ขัดต่อประกาศ
อ่าค่ะ
นะครับ
ค่ะประเด็นของทางฝั่ง SLC เนี่ยเขาก็จะมีการฟ้องฟ้องร้องด้วยเหมือนกันเนี่ยนะคะคุณอดิศักดิ์คะเอ่อแล้วก็บอกว่าจะเป็นความผิดว่าด้วยพรบหลักทรัพย์นะคะและตลาดหลักทรัพย์ด้วยเอ่ออาจจะมีผลต่อเรื่องของการบริหารงานเอ่อในเนชั่นเหมือนกันตรงนี้แนวทางนี้เราเตรียมความพร้อมเอาไว้หรือยังคะ
เราต้องคงต้องสู้คดีนะครับ
ค่ะ
สู้คดีแบบ โดยทั่วไปก็ การฟ้องร้องก็ยังมีขั้นตอนอีกค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
โดยโดยสรุปแล้วคุณอดิศักดิ์คิดว่าจะสามารถเจรจากับทางกลุ่ม SLC เพื่อหาทางประนีประนอมในเรื่องนี้ได้ได้บ้างไหมคะ
คง คงไม่คงไม่ได้เจรจากันนะครับเพราะว่าเอ่อเราเห็นเจตนาของทาง
ค่ะ
อืม
กลุ่ม SLC และพวกแล้วเนี่ย
อืม
เป็นเจตนาที่ต้องการเข้ามายึดกิจการของพวกเรา
ค่ะ
ที่ดำเนินธุรกิจมา สี่สิบ กว่าปีนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
การที่ไปอ้างว่าสามารถซื้อหุ้นในตลาดได้เพราะตลาดเสรีเป็นข้ออ้างที่ไม่ถูกต้องนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
การการซื้อหุ้นในตลาดหุ้นโดยทั่วไปเนี่ย คนที่ซื้อได้อย่างเสรีเนี่ยหมายถึงว่าเป็นบุคคลนักลงทุนทั่วไป แต่บริษัท SLC และ Spring News เป็นผู้ถืออนุญาต เป็นผู้รับคล้ายๆรับใบอนุญาตจากรัฐหรือสัมปทานจากรัฐเนี่ย
ค่ะ
ไม่สามารถทำได้อย่างเสรีเพราะว่ามีความเกี่ยวโยงกับ การที่รัฐให้ใช้คลื่นความถี่และเกี่ยวโยงกับบริษัทอื่นด้วย
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะอ้างแบบนั้นคงไม่ได้
อืม ค่ะ
ค่ะคุณอดิศักดิ์คะปิดท้ายตรงนี้นะคะการประชุมผู้ถือหุ้นของเนชั่นในวันที่
ได้ค่ะ
ยี่สิบเก้า เมษายนนี้เนี่ยจะมีประเด็นอะไรที่จะยกขึ้นมานะคะเอ่อเป็นวาระสำคัญบ้างมีเรื่องนี้เข้าอยู่ด้วยไหมคะ
คือก็เป็นการประชุมโดยทั่วไปนะครับประชุมประจำปีก็มีการรับรองงบมีการแต่งตั้งกรรมการ
ค่ะ
ทดแทนกรรมการเดิมการแต่งตั้งผู้สอบบัญชีการรายงานผลประกอบการต่างๆก็เป็นวาระทั่วไป
ค่ะ
ประชุมประจำปีของบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะเดี๋ยววันนี้เราตรวจสอบกับคุณอดิศักดิ์เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะคุณอดิศักดิ์ลิมปะรุ่งพัฒนกิจนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนนะคะ
ค่ะ
มาฟังทางฝั่งของ SLC กันบ้างนะคะ เพราะว่าอย่างประเด็นที่คุณอดิศักดิ์หยิบยกมาเมื่อสักครู่นี้เรื่องของการฟ้องร้องกสทคณะกรรมการกสทสามท่านเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูมติคือใช้ข้อกฎหมายศึกษามติเมื่อวานนี้อย่างละเอียดก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คงจะเดินหน้าต่อนะคะ แล้วก็ประเด็นที่ยื่นไปกับทางกลต.เรื่องของการตรวจสอบ
ค่ะ
SLC ยังมีประเด็นอื่นที่ทางเนชั่นบอกว่าเอ๊ะมีนิติบุคคลแล้วก็มีบุคคลอีกจำนวนอื่นๆด้วยนะคะที่ไม่ใช่แค่จำนวน
อืม ค่ะ
สิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นจำนวนอาจจะมากกว่านี้นี่เป็นประเด็นที่ทางเนชั่นก็จะต้องเดินหน้าต่อไปนะคะส่วนทางฝั่งของ
ค่ะ ค่ะ
SLC นะคะเมื่อวานนี้ที่เป็นข่าวก็คือจะมีการฟ้องกลับนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดสิบท่านแล้วก็มีการเรียกค่าเสียหายเพิ่มด้วยนะคะสองพัน
ค่ะ อือฮึ
กว่าล้านเนี่ยนะคะคุณอารักษ์ราชบริหารนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Solution Corner หนึ่งเก้าเก้าแปด จำกัดมหาชนอยู่ในสายกับเราตอนนี้ค่ะสวัสดีค่ะคุณอารักษ์คะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณอรดาคุณอังคณาครับ
ค่ะเมื่อวานนี้คือได้ได้ดำเนินการฟ้องไปแล้วใช่ไหมคะคุณอารักษ์คะ
ค่ะ
ครับใช่ครับยื่นฟ้องต่อศาลอาญานะครับ
ค่ะรายละเอียดเป็นยังไงบ้างคะคุณอารักษ์คะ
อืมค่ะ
ก็คงจะเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันแล้วก็มีการกล่าวหากันอย่างไม่เป็นธรรมกับทาง
ค่ะ อืม
SLC นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ผมในฐานะของตัวแทนของ SLC ก็ต้องทำหน้าที่เพื่อที่จะ ปกป้องชื่อเสียงนะครับแล้วก็ เรียกความเชื่อมั่นครับของนักลงทุนเนี่ยกลับมานะครับแล้วก็โดยเฉพาะกรรมการของบริษัททุกท่านที่อยู่ใน
ค่ะ
SLC เนี่ยเป็นบุคคลที่ มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็ทำประโยชน์คุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติมาค่อนข้างมากมายทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำไปก็คือเพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้เกิดขึ้นแล้วก็เพื่อที่จะ
อืม
ปกป้องศักดิ์ศรีของบริษัทนะครับที่ถูกกล่าวหาอย่างไม่เป็นธรรมก็คงจะมี
ค่ะ
สามสี่ ประเด็นนะครับอันแรกก็คือเป็นในเรื่องของการหมิ่นประมาทนะครับก็จะมีหลายเรื่องหลายราวหาว่าเราเป็นกลุ่มทุนสีเทามีความไม่โปร่งใสมีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองก็คงเป็นเรื่องของการผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อเอาเรื่องเอาราวอะไรต่างๆเนี่ย มีการมีการไปผูกโยงบุคคลที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วก็ไม่ได้มีการดำเนินการอะไรกันมาก่อนให้เหมือนกับว่าเป็นบุคคลกลุ่มเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำเหมือนกับว่าทั้งหมดเนี่ยเข้ามาเพื่อวัตถุประสงค์ที่จะครอบงำสื่อแล้วก็ทำให้ทิศทางของสื่อเนี่ยเป็นไปอย่างไม่โปร่งใสแล้วก็ไม่มีความเป็นอิสระอะไรต่างๆซึ่งเป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากนะครับอันที่สามก็คงจะเป็นในเรื่องของความผิดหลักของ
อืม
ผู้บริหารในบริษัทมหาชนนะครับทั้งบริษัทแม่และก็บริษัทลูกที่หลักการบริหารที่เขาเรียกว่า fiduciary duty นะครับก็คือจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความโปร่งใสมีความชัดเจนมีความ มีการปฏิบัติเยี่ยงวิญญูชนพึงกระทำอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็นำไปฟ้องร้องแล้วก็
ค่ะ
ที่ผ่านมา SLC ก็ได้รับความเสียหายนะครับจากการที่ การบอกยกถูกบอกยกเลิกในส่วนของการ ซื้อหุ้นแบบเฉพาะเจาะจงก็ดีนะครับ
ค่ะ
ราคาหุ้นมีความอ่อนไหวต่างๆก็ดีแล้วก็มี ค่าที่จะเราถือว่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกกล่าวหาฝั่งเดียวเนี่ยฝ่ายเดียวเนี่ยนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเป็นระบบนะครับอย่างมีการวางแผนอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเรียกค่าเสียหายรวมทั้งสิ้นประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
สองพันสามร้อย กว่าล้านบาท
อ่าค่ะ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ การเข้าไปถือหุ้น สิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ในแง่ของการบริหารเนี่ยทาง SLC ได้เข้าไป มีส่วนในการบริหารหรือว่ามีส่วนเข้าเข้าไปได้เข้าไปแทรกแซงหรือเปล่าในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าทางเนชั่นเขาก็เหมือนกับไม่สบายใจในส่วนนี้ด้วยเนี่ยค่ะ คุณอารักษ์แนวทางหลังจากนี้นี่เป็นยังไงอะคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีการดำเนินการใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าการจะเข้าไปบริหารได้ก็มีอยู่สองส่วนหลักๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือว่าเราจะใช้สิทธิ์เราจะใช้สิทธิ์ในฐานะผู้ถือหุ้น
อืม
นะฮะเพื่อที่จะมี กรรมการใน NMG ใน Nation หรือไม่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในวันนี้เองเนี่ยก็ยังไม่ได้มี ข้อสรุป
ค่ะ
ที่เราจะส่งคนหรือส่งกรรมการเข้าไปในเนชั่นแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ ค่ะอืม
อันที่สองก็คือไปเป็นในตำแหน่งผู้บริหาร
ค่ะ
หรือไม่นะครับซึ่งในวันนี้ทั้งสองเรื่องก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ถามว่าในอนาคตนะครับควรที่จะเป็นอะไรอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่าในอนาคตต้องขึ้นอยู่กับว่าบริษัทเนชั่นมีการบริหารงานอย่างไรมากกว่านะครับเราจะเรียกร้องสิทธิในฐานะผู้ถือหุ้นอย่างไรมากกว่านะครับในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
หากเป็นกรณียังเป็นลักษณะอย่างนี้อยู่เนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ทาง SLC เองก็คงจะต้องมีการพิจารณาครับว่า
อืม
กระบวนการที่ดำเนินการไปเนี่ยนะครับเพราะว่าตอนนี้ใน
ค่ะ
SLC มีการฟ้องร้องผู้บริหารของเนชั่นด้วยนะครับโดยกล่าวหาเลยนะครับว่าน่าจะนะครับไม่ถูกต้องตามหลักการบริหารกิจการที่ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่ผ่านมาก็มี การเห็นโดยชัดเจนนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นต่างๆเพราะฉะนั้นในประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับก็คงจะต้องนำมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ
อืม ค่ะ เราจะมีการดำเนินการซื้อหุ้นเพิ่มไหมคะ คุณอารักษ์คะ
คือณวันนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทาง SLC เองเนี่ยก็ สามารถตอบโจทย์ที่สังคมอาจจะ ตั้งข้อสังเกตได้อย่างหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เราทำไปเนี่ยจงใจที่จะทำไปโดยผิดกฎหมายผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
วันนี้ก็มีความชัดเจนนะครับว่า
ค่ะ
สิ่งที่เราทำไปเนี่ยคือต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่ SLC ทำไปไม่ใช่อยู่ดีๆอยากจะทำก็ทำนะครับ
ค่ะ
เรามีการปรึกษาที่ปรึกษาต่างๆอย่างครบถ้วนที่ปรึกษาทางด้านการเงินที่ปรึกษาทางด้านกฎหมายหรืออะไรต่างๆว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยไม่ได้ขัดต่อกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะทำให้เกิดความไม่เท่าเทียมหรือไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นในสังคมนะครับสิ่งที่ทำไปก็คือเป็นการพิจารณาการลงทุน
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ อืม ค่ะ
อย่าง อย่างถูกต้องนะครับ
อืม
แล้วก็อย่างโปร่งใสอย่างชัดเจนเนี่ยนะครับแล้วก็มีการผ่านคณะกรรมการของบริษัทอย่างถูกต้องตามหลักเกณฑ์ตามขั้นตอนมีการนำเสนอรายงานต่อผู้ถือหุ้นโดยครบถ้วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าต่อไปจะดำเนินการอย่างไร
อืม
ก็คงไม่ปิดกั้นโอกาสถ้ามีโอกาสที่จะลงทุนเพิ่มนะครับแต่ณวันนี้เนี่ยนะครับณวันนี้เนี่ยโดยนโยบายของ
ค่ะ ค่ะ
SLC ก็คือว่าก็จะจะยังไม่ทำอะไรเพิ่มเติมก็ยังอยู่
ค่ะ
ในจุดตรงนี้อยู่ครับ
ค่ะ อย่างประเด็นที่ถ้าทางเนชั่นไปยื่นเรื่องกับที่กลตเนี่ยนะคะ คุณอารักษ์คะในประเด็นที่มองว่าอาจจะมีกลุ่มอื่นนะคะ
ครับ
หรือมีรายชื่อคนอื่นๆ ที่มองว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับ SLC แล้วก็เข้าไปถือหุ้นในเนชั่นที่มากกว่า สิบสองจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถเข้าไปชี้แจงกับกลตหรือว่าทำความกระจ่างให้กับสังคมยังไงได้บ้างอะคะ
ครับ ตรงนี้ไม่ต้องชี้แจงนะครับเพราะมีความชัดเจนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือมีความชัดเจนว่าทาง SLC ลงทุนชัดเจนนะครับอันที่สองบริษัท Polaris หรือวัฒนะเนี่ยเขาก็เปิดเผยที่ชี้แจงชัดเจนนะครับว่าเขาลงทุนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสองเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปปิดกั้นหรืออะไรกันเป็นเรื่องที่ชัดเจนมีความโปร่งใสชัดเจนมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โดยเงื่อนไขที่ทางกสท กสทมี ชี้แจงออกมาเนี่ยนะครับ หรือทางด้านของกฎระเบียบของกลตเนี่ยนะครับความเกี่ยวโยงกันของบริษัทเนี่ยนะครับก็จะต้องดูด้วยนะครับว่ามีความเกี่ยวโยงกันทางด้าน ถือหุ้นนะครับหรือทางด้าน เขาเรียกว่า acting in concert หรือไม่นะครับซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นกฎเกณฑ์ที่กลตพิจารณาได้อย่างชัดเจนครับ
ค่ะ
ถ้า มีข้อเท็จจริงเกิดขึ้นนะครับทางกลตก็จะพิจารณาตามตามข้อเท็จจริงครับ
ค่ะแต่คุณอารักษ์ก็
ค่ะ
ไม่ได้เป็นห่วงข้อนี้เลยครับ
ยืนยัน
อ๋อค่ะ
แต่คุณอารักษ์ก็ยืนยันว่ากลุ่มผู้ถือหุ้นต่างๆที่ทางเมชั่นเขาได้มีการพูดคุยมาเนี่ยนะคะได้มีการพูดถึงเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
ครับ
SLC คือเป็นกลุ่มบริษัทต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกันใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับไม่ได้เกี่ยวข้องเลยก็จะมีที่มีความเกี่ยวโยงหรือทับซ้อนกันเรื่องกรรมการเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็คือในเรื่องของ Polaris อย่างที่ทาง
อ่า
Nation ชี้แจงมานะครับแต่ถามว่าทาง
ค่ะ
Polaris เนี่ยถือหุ้นใน SLC หรือเปล่าคำตอบ
อือฮึ
ค่ะ
คือเปล่าทาง SLC ถือหุ้นใน
ค่ะ
Polaris หรือเปล่าคำตอบก็คือเปล่า
อืม
ดังนั้นก็จะมีแค่กรรมการร่วมกันเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้มีอะไรที่เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ค่ะ
ความขัดแย้งทางผลประโยชน์หรือว่า
ได้ค่ะ
มีความเกี่ยวโยงกันนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการถือหุ้นไขว้กันหรืออะไรกันเนี่ยแล้วมีความเกี่ยวโยงกันอันนี้ก็มาว่ากันตามกฎเกณฑ์กฎระเบียบที่กลตมีการกำหนดไว้ครับ
ค่ะได้ค่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณคุณอารักษ์มากนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนะคะก็เดี๋ยวตามความคืบหน้ากันต่อ
สวัสดีค่ะก็ อือฮึ
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็มีประเด็นเนื้อหาที่จะสู้กันต่ออย่างแน่นอนนะคะ
อือฮึ ค่ะ
แต่ว่าได้ฟังแล้วก็เดี๋ยวรอดูความคืบหน้ากันต่อไปก็แล้วกันนะคะ
ค่ะส่วนราคาหุ้น M NMG วันนี้นะคะลงไป
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันจากหนึ่งบาทเก้าสิบแปดเป็นหนึ่งบาทเก้าสิบหกนะคะแล้วก็นอกจากนี้เอง
ค่ะ
SLC ลงไป สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าเกิดดูเป็นจำนวนบาทแล้วเนี่ยลงไปหนึ่งสตางค์นะคะราคาล่าสุดอยู่ที่แปดสตางค์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตาม Look Business กันต่อค่ะ